หนึ่ง เลือกงานสำคัญคือเลือกงานที่เหมาะสมและส่งผลต่อคุณภาพงานมากที่สุด สอง บันทึกโดยตรงคือใช้แบบบันทึกหรือมาตรฐานงานเพื่อเก็บข้อมูลจริง สาม ลงมือตรวจตราคือวิเคราะห์งานด้วย ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เพื่อหาสาเหตุและแนวทางแก้ไข สี่ พัฒนาวิธีใหม่ คือคิดหาวิธีทำงานใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม ห้า วัดให้รู้จริงคือเก็บข้อมูลเพื่อวัดประสิทธิภาพและเสนอการปรับปรุง หก ทุกสิ่งนิยามไว้ คือกำหนดมาตรฐานวิธีการและเงื่อนไขในการทำงาน เจ็ด ใช้งานเป็นประจำคือนำวิธีการใหม่มาใช้จริงอย่างต่อเนื่อง แปด ดำรงไว้ซึ่งวิธีคือตรวจสอบและรักษามาตรฐานอย่างสม่ำเสมอ การวัดงานหรือการศึกษาเวลา คือการหามาตรฐานเวลาในการทำงาน ใช้ในการกำหนดปริมาณงานเงื่อนไขและเปรียบเทียบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ หลักการของการวัดงาน หนึ่ง จับเวลาโดยตรง มากกว่าใช้นาฬิกาจับเวลาหรืออุปกรณ์เหมาะสม สอง มาตรฐานจากหลักสถิติ มากกว่าใช้ข้อมูลเชิงสถิติกำหนดเวลา สาม ระบบเคลื่อนไหวเวลาพิจารณาไว้ล่วงหน้า มากกว่าใช้ระบบมาตรฐานที่มีอยู่แล้ว สี่ สูตรคำนวณกำหนดเวลาใช้ข้อมูลการศึกษาเวลาในอดีต หลักการของการวัดงาน การยศาสตร์เออร์โกโนมิก การปรับสภาพงานเครื่องมือและสิ่งแวดล้อมให้เหมาะกับมนุษย์ เพื่อความสะดวกปลอดภัยลดความเครียดเพิ่มประสิทธิภาพ ประยุกต์ใช้กับหลายวิชาเช่นแพทย์จิตวิทยาวิศวกรรมศาสตร์ เทคนิคการเพิ่มผลิตภาพแบบเน้นเทคโนโลยี การออกแบบโดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วย Computer Aided แคด ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยออกแบบลดเวลาลดต้นทุนและเพิ่มคุณภาพการผลิต การผลิตโดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วย Computer Aided Manufacturing แคม ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยวางแผนและควบคุมการผลิต รวมถึงการจัดการเครื่องจักรและกำลังการผลิต การผลิตแบบประสานด้วยคอมพิวเตอร์ การประสาน แคด แคม เข้าด้วยกัน ช่วยให้การผลิตต่อเนื่องรวดเร็วและลดความสูญเสีย ระบบการผลิตแบบยืดหยุ่น Flexible Manufacturing System เอฟ เอ็ม เอส ระบบผลิตที่ยืดหยุ่นสามารถปรับเปลี่ยนการทำงานได้รวดเร็วด้วยคอมพิวเตอร์และเครื่องจักรอัตโนมัติ หุ่นยนต์ช่วยทำงานแทนมนุษย์ในงานหนักหรืออันตรายได้แม่นยำและปลอดภัย เพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิต เทคโนโลยีกลุ่ม กรุ๊ปเทคโนโลยี จัดหมวดหมู่ชั้นส่วนการผลิตเพื่อลดความซ้ำซ้อนลดเวลาตั้งเครื่อง และพัฒนาระบบผลิตสมัยใหม่ได้ง่ายขึ้น เพิ่มผลิตภาพเทคโนโลยี การประหยัดพลังงานลดการใช้พลังงานอย่างเป็นระบบ โดยไม่ลดคุณภาพผลผลิต การจัดการสภาพแวดล้อมลดของเสียและมลพิษ ด้วยการใช้เทคโนโลยีการผลิตที่สะอาดและปรับปรุงวิธีการผลิต เทคนิคการเพิ่มผลิตภาพแบบเน้นพนักงาน กิจกรรมกลุ่ม คิว ซี ซี ที คิว ซี แก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพงานร่วมกัน ลดข้อผิดพลาดเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพ ค่าตอบแทนจูงใจ ใช้เงินรางวัลหรือโบนัสตามผลงานเพื่อกระตุ้นการทำงาน เทคนิคการเพิ่มผลิตภาพแบบเน้นผลิตภัณฑ์ วิศวกรรมคุณค่า วี อี ปรับปรุงสินค้า บริการให้คุ้มค่าต้นทุน ลดต้นทุนแต่ยังคงคุณภาพตามมาตรฐาน เทคนิคการเพิ่มผลิตภาพแบบเน้นวัสดุ การจัดการวัสดุวางแผนจัดซื้อขนย้ายเก็บรักษาให้เพียงพอตรงเวลาเพื่อลดค่าใช้จ่ายการวิเคราะห์ เอ บี ซี แบ่งวัสดุตามมูลค่า A สูงควบคุมเข้ม B ปานกลาง C ต่ำไม่ต้องดูแลมาก การวางแผนความต้องการวัสดุ เอ็ม อาร์ พี วางแผนการใช้วัสดุอย่างเป็นระบบ เพื่อลดการขาด เกินสต็อกระบบควบคุมพิเศษสำหรับวัสดุ A ใช้ อี โอ คิว และควบคุมการสั่งซื้อเพื่อให้ใช้ทรัพยากรคุ้มค่า เอ็ม อาร์ พี วางแผนและควบคุมการใช้วัสดุตามความต้องการ ป้องกันของขาด เกินลดต้นทุนคงคลัง เอ็ม อาร์ พี ไอ ไอ พัฒนาจาก เอ็ม อาร์ พี ครอบคลุมทั้งองค์กร เช่น การขายจัดซื้อการเงินวิศวกรรม เจ ไอ ที Just in Time ผลิตและส่งมอบวัสดุพอดีเวลาลดการสูญเปล่าคุมคุณภาพใช้ทรัพยากรคุ้มค่า